สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน คลิปนี้มดเอ็กซ์จะขอนำเสนอการเปิดไพ่ยิปซีทำนายดวงชะตาชาวราศีพิจิก ไตรมาสที่สี่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยทั่วไปแล้วชาวพิจิกก็จะดูเป็นคนที่ลึกลับ มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง และก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ เปิดไพ่ยิปซีทำนายดวงชะตาชาวราศีพิจิก ไตรมาสที่สี่ หรือสามเดือนสุดท้ายของปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คุณจะ มีความสุข ความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตของคุณกับครอบครัวเป็นอย่างสูง เนื่องจากว่าไพ่ใบแรกของคุณเปิดได้ไพ่ The World ซึ่งเป็นไพ่ที่ดีมากในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ ความมีความสุข แต่อย่างนั้นคุณหาเงินเข้ามาได้ ก็จะมีช่องทางที่จะต้องเสียเงินไปกับเรื่องจิปาถะรอบตัว โดยที่ว่าอาจจะมีคนมาขอความช่วยเหลือจากคุณ เช่นญาติพี่น้องหรือเพื่อนฝูง คุณจะเป็นคนที่ มีอำนาจวาสนาเพิ่มขึ้น ได้รับการสนับสนุนที่ดีจากเจ้านายหรือคนรอบข้างของคุณในที่ทำงาน ใน ช่วงที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของชีวิตหรือการทำงานของคุณก็จะเป็นที่โดดเด่น มีความเจริญ มีความก้าวหน้าเป็นอย่างยิ่ง เนื่องจากว่าคุณได้ไพ่เดอะสตาร์ขึ้นมา ก็เป็นศูนย์รวมแห่งการที่ว่าคุณมีความก้าวหน้า และคุณก็จะได้รับทรัพย์สินเงินทองจำนวนมากเข้ามาสู่ครอบครัวของคุณ ทำให้ มีความเป็นอยู่ที่มีความสบายขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในไตรมาสที่สี่ แต่ปัญหาอุปสรรคที่คุณจะต้องเจอก็ค่อนข้างจะหนักหนาสาหัสอยู่พอสมควร เนื่องจากว่าคุณได้ไพ่เดท เดทเป็นตัวแทนของความเศร้าหมอง ความสูญเสีย หรือ คุณอาจจะได้รับข่าวที่ไม่ค่อยจะดีนักเข้ามาทำให้เกิดความโศกเศร้าเสียใจหรือไม่สบายใจ นอกจากนี้คุณอาจจะได้มีการจบในบางสิ่งบางเรื่องที่คาราคาซังกันอยู่ แล้วก็ เริ่มต้นที่จะไปทำงานหรือว่าเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆในชีวิต ในไตรมาสที่สี่คุณจะมีปัญหาเรื่องของ การทำงานที่หนักหนาสาหัสมาก เนื่องจากว่าคุณอาจจะได้รับมอบหมายงานหรือว่ามีปัญหาบางอย่างเกิดขึ้นในงาน แต่คุณจะได้รับการสนับสนุนที่ดีจากผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงาน แล้วก็คุณยังได้ไพ่ The Emperor ซึ่งเป็นไพ่ตำแหน่งที่ ใหญ่ในชุดไพ่ทำให้คุณน่าจะผ่านพ้นปัญหาต่างๆไปได้ด้วยดี แล้วก็ในเรื่องของการหาเงินหาทอง คุณก็ยังมีความสามารถ มีความคิดความอ่านที่จะหาเงินหาทองเข้ามาได้อย่างเป็นกอบเป็นกำ ตำแหน่งสุดท้ายไพ่ The Judgment คือเป็นไพ่ที่ว่ามีเทวดามาโปรด ชีวิตของคุณในช่วงไตรมาสนี้ถามว่า มันจะมีปัญหาหนักๆร้ายแรงที่แก้ไม่ได้หรือไม่ ซึ่งก็ตอบว่ามันไม่น่าจะเกิดขึ้น เนื่องจากว่าคุณมีเทวดา ซึ่งในภาพก็จะเป่าแตรแล้วก็โปรดกับมนุษย์ที่อยู่บนโลกเนี่ยมาคุ้มครองตัวคุณในตำแหน่งสุดท้าย ก็ทำให้คุณจะประสบความสำเร็จ มีโชคลาภเข้ามา แล้วก็มีความเป็นอยู่ที่อุดมสมบูรณ์ ส่วนที่ต้องระมัดระวังก็คงจะเป็นปัญหาจากการทำงานอุบัติเหตุ สรุปภาพโดยรวมของดวงชะตาชาวราศีพิจิก ในช่วงไตรมาสที่สี่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ก็คุณค่อนข้างจะมีความอุดมสมบูรณ์ มีความสุขในชีวิตค่อนข้างจะดี นอกจากนี้คุณยังได้รับการสนับสนุนที่ดีจากผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงานในครอบครัว การเงินการทองก็หมุนเวียนเข้ามาสู่ตัวคุณสู่ครอบครัวของคุณเป็นอย่างดี ในช่วงไตรมาสนี้คุณก็มีเงินทองหมุนเวียนจับจ่ายอย่างสะดวกสบาย สิ่งที่ ระมัดระวังก็คงจะเป็นเรื่องของปัญหาสุขภาพอุบัติเหตุ แล้วการได้รับซึ่งข่าวที่อาจจะไม่ดีนัก แต่คุณก็ไม่ต้องกังวลใจ เนื่องจากว่าคุณก็ยังมีไพ่ Judgment ซึ่งเป็นไพ่เทวดามาโปรด ทำให้ช่วงชีวิต ในไตรมาสที่สี่ของคุณเนี้ยจะผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆไปด้วยดีมีความสุข การทำนายดวงชะตาด้วยการเปิดไพ่ยิปซีนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ก็ขอให้ เอฟ ซี โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังกันด้วยนะครับ สิ่งดีๆที่ไพ่ได้แสดงออกมา ก็ขอให้ใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต แก้ไขปัญหาอุปสรรคต่างๆ และสิ่งใดที่ไพ่ได้ย้ำเตือนให้เราระมัดระวัง ก็ขอให้ใช้เป็นแนวทางในการที่จะหาวิธีรับมือกับปัญหาที่จะเข้ามา ชีวิตของคนเราก็จะหมุนเวียนเปลี่ยนไปตามช่วงเวลาต่างๆและ การหนุนนำของผลบุญและกรรมที่มีมาแต่ภพอดีต ดังนั้นเราก็ควรจะสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีให้การเอื้อเฟื้อต่อมนุษย์สรรพสัตว์โลกแห่งวิญญาณเพื่อให้ผลบุญทั้งหลายมาหนุนนำให้เราผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยดี ถ้าท่านชอบวิดีโอชุดนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ต่อให้เพื่อนๆกดติดตามเพื่อจะได้รับการทำนายดวงด้วยไพ่ยิปซีในช่วงเวลาอื่นๆการแนะนำพระคาถาจากพระเกจิอาจารย์ต่างๆสำหรับเลือกสวดท่องเสริมมงคลแก่ชีวิตท่าน การทำนายฝันในสิ่งต่างๆว่าจะเป็นลางดีหรือลางร้ายตลอดจนถึงเลขมงคลที่ได้ และการแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวสถานที่มูวัดวาอารามที่สวยงามอาหารอร่อยจากช่องกินเที่ยวมูสไตล์มดเอ็กซ์กันต่อไปนะครับโชคดีมีความสุขกันทุกๆท่านครับ